พรรคปราบปรามโกงชาติกำลังเตรียมจัดตั้งนำโดยนายอำเภออาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีนโยบายแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการ
สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์ครับพี่น้องประชาชน ท่านผู้รักความเป็นธรรมทั่วไทยทั่วโลก วันนี้นะครับได้เตรียมรถเคลื่อนที่ เตรียมรถเคลื่อนที่จะออกพบปะพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช หนึ่งร้อยหกสิบห้าตำบล ยี่สิบสามอำเภอ นะครับ รวมทั้งพี่น้องประชาชนตามจังหวัดต่างๆด้วย เคลื่อนที่คาราวานพบพี่น้องประชาชน นะครับ วันนี้นะครับพี่น้องที่เคารพรักยิ่ง ปัญหายาเสพติด กำลังระบาดทั่วประเทศไทย เป็นพิษภัยร้ายต่อเยาวชนต่อพี่น้องประชาชนหลายท่าน บางคนตกงานตกการ ไม่รู้จะทำอะไร ก็มุ่งหน้าเข้าหายาเสพติด บั่นทอนคุณภาพชีวิตผิดกฎหมายทำร้ายแม้กระทั่งคนใกล้ชิด เมื่อคนเรามันเมายานี่ บิดามารดาญาติพี่น้องตัวเองก็ต้องมาสังเวย อารมณ์นั้นเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ผมได้เห็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยประกาศขั้นเด็ดขาดอะไรก็ยังเงียบยังมีทุกวี่ทุกวัน นะครับตามที่จริงแล้วเนี่ยถ้าท่านผู้ใหญ่บ้านกำนัน ที่อยู่ในท้องที่เหล่านั้น ร่วมมือกันอย่างเข้มแข็ง ก็คงจะเบาแรงตำรวจไปด้วย นะครับแต่ว่าในเมื่อ ทางผู้บังคับบัญชาสูงสุด ไม่ได้จี้ชัยมายังจุดนี้ ท่านผู้ใหญ่บ้านกำนันบางครั้ง ก็ยังหย่อนยานต่อการปฏิบัติหน้าที่แก้ไขยาเสพติดและอาชญากรรม นะครับเพราะฉะนั้นอย่าโทษฝ่ายไหน ต้องโทษรัฐบาลกลาง นะครับ วันก่อนท่านนายกอดีตนายกทักษิณไปปราศัยที่จังหวัดอุดรธานี บอกว่า คนค้ายาบ้าต้องระวังตัวให้ดีมาหนนี้เด็ดขาดแน่ ก็หลังจากนั้นเป็นต้นมาการจับยาเสพติดก็ยังมีเกิดขึ้นทุกวัน และคดีสำคัญตอนที่อดีตนายกทักษิณเป็นนายกตอนปีสี่หกก็คือว่า นโยบายการปราบปรามยาเสพติดแบบเด็ดขาด พี่น้องต้องสังเวยชีวิตไปกว่า สองพันห้าร้อย ศพ ยังมีข้อหาติฉินนินทาไม่หยุดหย่อน นะครับ โกรธเคืองเรื่องอะไรมาก็โยนไปในคดีค้ายาฆ่าตัดตอน เรื่องนี้ยังเป็นเรื่องที่หลอกหลอนนายกทักษิณอยู่ จนกระทั่งทุกวันนี้ นโยบายหนึ่งของพรรคปราบปรามโกงชาติ ซึ่งนำโดยท่านนายอำเภอยาสิทธิ์ศรีสุวรรณอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอดีตนายอำเภอ วาระแห่งชาติเร่งด่วนนั้นก็คือว่า ปลอดความยากจน ปลอดคนว่างงาน ปลอดการเสพค้ายาเสพติด ปลอดทุจริตโกงกิน ชีวิตและทรัพย์สินต้องปลอดภัย ถ้าดูแล้วเนี่ยมีไม่กี่ หัวข้อนิดเดียว ถ้าได้มาขยายความออกมา ยาวยืดครับ เป็นเล่มเลยวิธี ที่จะแก้ไขปัญหา เรื่องยาเสพติดนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนโยบายหลัก ที่จะต้องเข้ามาดูแลเรื่องนี้ ก่อนที่จะเข้ามานะครับยาเสพติดนั้นเนี่ยทำไม ถึงแก้ไขไม่ได้ ระบาดไม่หยุดหย่อนในแต่ละวัน สินบนจากยาเสพติดสินบนนำจับเนี่ย ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ทำให้ยาเสพติดเนี่ย ไม่หมดสิ้นไป นอกจากสินบนนำจับยาเสพติดแล้วเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่ง ไม่ว่าฝ่ายปกครองฝ่ายตำรวจทหาร มากมายที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด มีตำรวจบางคน เอายาเสพติดให้กับ ผู้จำหน่ายไปขายนำเงินมาแบ่งกัน ในข่าวมีมากมายครับผมไม่ต้องสาธยายถึงรายละเอียดแต่สิ่งที่น่าสนใจวันนี้เนี่ย ก็คือว่าปปช.ชี้มูลความผิด สองอดีตนายตำรวจระดับพันตำรวจเอก ทั้งสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ ซึ่งสังกัด ตำรวจหน่วยปราบปรามยาเสพติด ทำการทุจริต คือทำเบิกเงินสินบนเท็จ นะครับทำรางวัลนำจับเท็จ ทำผู้แจ้ง ข้อหาเนี่ยคือผู้แจ้ง เขาเรียกว่าแจ้งเบาะแสน่ะ เท็จอุปโลกกันขึ้นมา โกงเงินกว่าเจ็ดสิบห้าล้าน ตอนนี้เขาชงอัยการยึดทรัพย์ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีช่องโหว่ของกฎหมายไอ้สินรางสินบนรางวัลนำจับเนี่ย ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำการทุจริต อุปโลกกันขึ้นมา สร้างรายได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะครับ วอนผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบก็ไม่รู้จะวอนใคร ต่อไปก็วอนพรรคปราบปรามโกงชาตินี่แหละ เสวนาหาทางออกเรื่องนี้อย่างจี้ติด ทำไมเขาจึงขยันจับกันนักหนาทีสิบล้านเม็ด โอ้เป็นร้อยล้านบางครั้งเนี่ย ก็คือว่า สำหรับยาบ้านะครับ ที่มีปริมาณบริสุทธิ์น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจ่ายเม็ดละบาท ตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจ่ายเม็ดละสองบาท และถ้ามี ปริมาณกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เม็ดละสาม เม็ดละสามบาทนะฮะยาบ้า เรื่องนี้ก็ต้องไปดูรายละเอียดกันนี่เอามาชี้แจงคร่าวๆยาไอซ์เนี่ยกิโลละแสน นี่คือสินบนนำจับ เพราะฉะนั้นอย่าได้แปลกใจที่เจ้าหน้าที่ขยันขันแข็ง จับกันจับเท็จจับจริงไม่ทราบและก็บางทีอุปโลก สมมติว่าอยู่ชายแดนเนี่ย ก็ไปหลอกล่อ ให้เขานำยาบ้าเข้ามา ว่าจะซื้อหาอย่างนั้นล่ะ แต่พอเขานำเข้ามาก็ทำการยึดทำการปะทะได้ทั้งความดีความชอบได้ทั้งขั้น ได้ทั้ง รางวัลสินบน ผมไม่ใช่ว่ากล่าวหาเจ้าหน้าที่ แต่ว่านี่คือช่องโหว่ทางกฎหมาย เราจะทำกันอย่างไร ถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ย ไม่มีทางที่ปัญหาจะคลี่คลายได้ ปัญหาจราจรก็เช่นกัน เจ้าหน้าที่ขยันออกใบสั่งขยันตั้งกล้องส่องความเร็วประชาชนก็เพราะมันมีรางวัลนำจับ ถูกผิดประการใดไม่ทราบล่ะครับ เป็นมาอย่างนี้ตั้งแต่ชั่วนาตาปี เจ้าหน้าที่ก็ขยัน อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วรถยนต์ในประเทศไทยเนี่ยแรงม้าสองสามร้อยแรงม้าเข็มไมล์เนี่ยสามร้อย แล้วก็มาบังคับวิ่งไม่เกินร้อยยี่ กระทรวงอุตสาหกรรมส่งเสริมการผลิตรถยนต์ที่มีแรงม้าสูง แค่เอาเท้าไปแตะคันเร่งนิดเดียวมันก็ขึ้นพรืด เหตุที่เขาผลิตรถยนต์แรงม้าสูงเพราะเก็บภาษีได้สูง แต่ประชาชนเนี่ยแหละครับถูกรีดไถในแต่ละวันเนี่ยตามท้องถนนเนี่ย ไม่รู้ปีละกี่ร้อยล้านพันล้าน นี่คืออาหารอโนชะของกฎหมายที่ไม่มีความเป็นธรรม เมื่อมีรถขับเร็ว ก็ไปซื้อเครื่องตรวจจับความเร็วมาให้เจ้าหน้าที่แทนที่จะไปไล่ล่าตามผู้ร้ายก็มานั่งข้างถนนส่องกล้อง ปัญหาเนี่ยเป็นวัวพันหลักอยู่เช่นนี้ครับ จากยาเสพติดก็มาออกความเร็วรถมันก็คล้ายกัน เพราะฉะนั้นเราต้องมาวางมาตรการเรื่องให้สินบนเจ้าหน้าที่แล้วล่ะ นะครับ และสิ่งสำคัญนั้นเนี่ย เยาวชนประชาชนทั่วไปที่เขาเสพยาทั้งหลายเนี่ย เราจะต้องค้นหาต้นเหตุนะครับว่าทำไมเขาจึงต้องเสพ ค้นหาต้นเหตุให้เจอ เป็นหนี้เป็นสินหากินไม่พอใช้หรือว่าติดอบายมุขหรือว่าสนุกสนาน เมื่อแก้ไขต้นเหตุได้แล้วเนี่ย ไม่มีผู้เสพ ผู้เสพที่มีก็พาไปบำบัดรักษาหาอาชีพ ต่อไปใครจะเอายาบ้ายาเสพติดมาให้ฟรีๆเนี่ยเขายังไม่เอาเลย อย่าว่าแต่ค้าขายกันเลย แต่เขาไม่อยากจะแก้ คงเป็นเพราะมีผลประโยชน์อย่างนั้นอาจจะเป็นไปได้ยาเสพติดนะครับ เรื่องร้ายแรงกำลังท้าทายอำนาจรัฐบาลพรรคเพื่อไทยภายใต้การนำของนายกอุ๊งอิ๊ง ว่าจะทำเรื่องนี้จริงทำเรื่องเท็จหรือจะหมกเม็ดเอาไว้ ให้รัฐบาลต่อๆไปเข้ามาแก้ไขปัญหา นะครับ ทีนี้นอกจาก สินบนยาเสพติดแล้วเนี่ยวันนี้ก็พูดถึงเรื่องตำรวจอีกคนหนึ่ง เป็นอดีตพลตำรวจตรี ปัจจุบันถอดยศแล้ว เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจน้ำ ได้เรียกร้องผลประโยชน์จากผู้ค้าน้ำมันเถื่อนเนี่ยจนร่ำรวยผิดปกติ กว่าสามสิบหกล้าน เขาจัดการถอดยศดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อย ดังนั้นเรื่องเหล่านี้เนี่ย ไม่ใช่มีเฉพาะรายนี้และรายแรก ถ้าเราไม่จำแนกแจกแจงแก้ไขปัญหาอย่างแบบบูรณาการเนี่ย มันก็คงเป็นอย่างนี้แหละครับตลอดไป ดังนั้นด้วยเหตุนี้แหละครับพรรคปราบปรามโกงชาติจึงเกิดขึ้น เพื่อมาดูแลแก้ไขปัญหาที่ตกหล่นที่รัฐบาลอื่นเขาไม่ทำ นะครับหรือเขาปล่อยให้ย่ำอยู่กับที่ เราจะมีหน้าที่เข้ามาเสนอนโยบายขับเคลื่อน ด้วยมติประชาชน จะทนเห็นปัญหาคาราคาซังอยู่ไม่ได้ นะครับเหมือนประเทศตายทั้งเป็น นะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ เมื่อวานนี้ผมได้พูดถึงตำรวจที่ไปซ้อมประชาชนเจ็ดนาย ผมบอกว่าต้องปลดออก ได้ข่าวว่า ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำลังให้ออกจากราชการแล้ว ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ทำให้บ้านตัวเองสะอาด และต่อไปพี่น้องประชาชนก็ไม่ต้องเป็นที่รองรับอารมณ์ ของเจ้าหน้าที่เถื่อนๆนะครับซึ่งไม่เห็นคุณค่าประชาชน มองประชาชนเป็นศัตรูทั้งที่ รับประทานภาษีประชาชน นะครับวันนี้ก็เอาเรื่องยาเสพติด กัน แค่นี้นะครับ มีประเด็นอะไรอีกก็จะได้นำมาเสนอ ให้กับพี่น้องได้รับทราบในแต่ละวัน นะครับช่วงนี้อยู่ในช่วงที่เตรียมสถานที่จัดตั้งพรรคปราบปรามโกงชาติและเตรียมจะไปจดทะเบียน กับกกต.นะครับขอให้พี่น้องประชาชนคนที่รักและศรัทธาจอมพลปฏิวัติในอำเภอยาสิทธิ์ทั่วสารทิศประเทศไทย ซึ่งก็น่าจะ นับสิบสิบล้าน นะครับถ้ามีความเชื่อถือเชื่อมือเชื่อใจหมดหวังกับพรรคการเมืองอื่นแล้ว อย่าเพิ่งสิ้นกำลังใจมาจุดไฟในชีวิตอีกครั้งร่วมกันหยุดยั้งปัญหาของชาติ ภายใต้พรรคปราบปรามโกงชาติซึ่งมีนโยบายที่จะขยายให้มีสมาชิกทั่วประเทศสักหนึ่งล้านคนเบื้องต้น โชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ
Music. Stop.